วิธีปักหมุดโพสต์ Facebook ง่ายๆนะครับ ลองมาติดตามรับชมคลิปนี้ดูนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอให้ผมด้วยนะครับ วิธีการปักหมุดโพสต์บน Facebook นะครับ วิธีการทำนะครับ เข้าไปใน Facebook ก่อนนะครับ เข้าไปใน Facebook นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะเข้าไปตรงโปรไฟล์ของเรานะครับ แตะเข้าไปตรงโปรไฟล์ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราดูโปรไฟล์ของเรานะครับ โพสต์ไหนที่ว่าเราต้องการนะฮะ ต้องการให้อยู่บนหัวโพสต์นะครับ หรือว่าปักหมุดนั่นเองนะครับ เราก็แตะตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับ แตะตรงจุดสามจุดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แตะตรงปักหมุดโพสต์นะครับ ก็เราก็แตะไปปักหมุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ ถ้าเราปักหมุดเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้ามีใครมาส่อง Facebook เรานะครับ ก็จะเห็นโพสต์ที่ว่าเราปักหมุดไว้เป็นอันดับแรกนะฮะ สำหรับวิธีการปักหมุดโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ วิธีการถอนหมุดนะครับ หรือว่าวิธีการแก้นะฮะ เราก็เข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วเราก็แตะเลิกปักหมุดแค่นี้เองนะฮะ วิธีการง่ายๆสำหรับใครที่อยากให้โพสต์ที่เด่นๆนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ